บนเรือสำราญจัดการน้ำเสียยังไง เดี๋ยววันนี้ผมจะมาอธิบายให้ฟังครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะยกตัวอย่างง่ายๆด้วยห้องน้ำลูกเรือครับ นี่คือห้องน้ำลูกเรือในห้องผมนะครับ โดยทั่วไปแล้วน้ำเสียบนเรือจะแบ่งออกเป็น สอง ประเภทครับ คือ หนึ่ง Grey Water แล้วก็ สอง Black Water ครับ ลูกเรือทุกคนจะ training เกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับ เป็นโปรแกรมของ Save the Wave ครับ น้ำในห้องน้ำก็จะเป็นระบบน้ำอุ่นทุกก๊อกเลยนะครับ ตั้งแต่น้ำในซิงค์น้ำที่ฝักบัวน้ำอาบ เป็นระบบน้ำอุ่นหมดเลยนะครับ ตรงนี้ก็เป็นตู้เก็บของครับ อยู่ สอง คนมี สอง ตู้ครับไหนๆแล้วก็เดี๋ยวมารีวิวห้องน้ำไปในตัวด้วยครับ ก็ตรงนี้เป็นชักโครกครับ ของเสียจากชักโครกเนี่ยจะอยู่ในประเภท black water นะครับ ในชักโครกห้ามทิ้งอะไรลงไปนอกจากทิชชู่นะครับ คือถ้าทิ้งอะไรลงไปนอกจากทิชชู่สักพักมันจะติดทันทีครับ ต้องโทรเรียกช่างอีก ส่วนต่อไปก็คือส่วนของน้ำอาบครับ ก็จะเป็นฝักบัวแบบนี้แล้วก็เอาตรงนี้เป็นปรับระดับน้ำแล้วก็ปรับระดับความร้อนครับ ส่วนของน้ำอาบน้ำใช้ตรงนี้เนี่ยรวมถึงน้ำในก๊อกเนี่ยจะเป็นส่วนของ grey water นะครับ หรือว่าน้ำเทาที่ไม่ไม่ใช่เท่ากับน้ำดำในชักโครก ตรงนี้ก็มีรูระบายสองรูนะครับ เวลาอาบน้ำหรือว่าทำความสะอาด ตรงนี้เป็นส่วนของพัดลมดูดอากาศครับ เวลาเปิดไฟมันก็จะติดอัตโนมัติ มีปลั๊กให้เสียบใช้งานบางทีคนใช้ไดร์เป่าผมอะไรเงี้ย คือผมถ้าถ่ายหนักอะผมใช้น้ำอย่างเดียวครับ คนไทยบ้านเราใช้น้ำดูรู้สึกสะอาดกว่าครับ ใส่ขวดครับทีเดียวจบ หลายคนถามว่าอ้าวทำไมน้ำอาบมันก็ปล่อยลงทะเลได้เนี่ยปกติ อย่าลืมนะครับว่าเราอาบน้ำไม่ได้อาบน้ำเปล่าๆ เรามียาสระผมสบู่ ไหนจะเวลาเราล้างห้องน้ำอีกอะไรอีก มันสารเคมีทั้งนั้นเลยครับ เพราะฉะนั้นน้ำทั้งหมดเนี่ยทั้ง Grey Water Black Water เนี่ยจะถูกส่งไปบำบัดโดยเครื่องปฏิกรณ์ชีวภาพ แล้วก็ส่งน้ำทั้งหมดเนี่ยไปที่ถังอับเฉาของเรือครับ ปกติถังอับเฉาของเรือก็คือถังที่เติมน้ำทะเลเข้าไปเพื่อการทรงตัวของเรือครับ การเรือโคลงครับถ้าถังบางส่วนแทนที่จะใส่น้ำทะเลก็เลยใส่เก็บน้ำเสียไว้ครับ เครื่องบำบัดเนี่ยจะไม่ใช้สารเคมีหรือว่าคลอรีนนะครับ เพราะว่าจะเป็นอันตรายต่อธรรมชาติครับ เครื่องปฏิกรณ์ชีวภาพกระบวนการก็จะมี สาม ถังครับ ถังแรกเป็นการกรองของแข็งออกครับ แล้วก็ส่งน้ำเสียไปยังถังที่สอง ถังที่ สอง ก็จะเติมแบคทีเรียเพื่อจะไปให้กินอนุภาพของเสียขนาดเล็กครับ พอถึงจบถังที่ สอง น้ำก็จะสะอาดมากพอแล้วครับ แล้วในถังที่สองเนี้ยจะฆ่าเชื้อด้วยแสงอัลตราไวโอเลตอีกครับ ถังสุดท้ายก็จะเป็นการตรวจสอบว่ามีแบคทีเรียอีกไหม ถ้ามีอีกเนี่ยก็จะส่งย้อนกลับไปถังที่สองครับ บำบัดซ้ำไปแบบนี้ครับ เขาบอกว่าน้ำที่บำบัดแล้วสะอาดกว่าน้ำในมหาสมุทรซะอีกครับ นั่นเป็นเหตุผลให้บางท่าเรือเนี่ยสามารถให้เรือสำราญเนี่ยปล่อยของเสียได้ในระยะ สิบเก้า กิโลเมตร จากแหล่งบำบัดของเสียครับ ส่วนน้ำทางเทคนิคบนเรือเช่นน้ำมันน้ำกลั่นอะไรก็แล้วแต่เนี่ยจะมีบริษัทมาจัดเก็บ แล้วก็ส่งไปบำบัดอีกทีนะครับ ส่วนเรื่องขยะก็จะมีโรงแยกขยะอย่างจริงจังอยู่แล้วครับภายในเรือบริเวณชั้นสอง เดี๋ยวขึ้นไปใช้ Wi-Fi เรือบนดาดฟ้าเรือหน่อยครับ น่าจะสัญญาณดีวันนี้ เดี๋ยวมาเทรดหาค่าอุปกรณ์กล้องกันหน่อยครับ ขอย้ำว่าเป็นการเทรดส่วนตัวเท่านั้นนะครับ ผมเข้ามาสัปดาห์ละครั้งสองครั้งเท่านั้น เวลาจะใช้อะไรเนี่ยเงินเดือนก็เก็บไว้อย่างเดียวครับ ไม่ใช่ว่าจะทำได้ตลอดเวลานะครับ แล้วแต่จังหวะครับ บางทีผมก็เทรดพร้อมโค้ชในไลฟ์สดครับ แล้วก็อีกอย่างผมใช้สัญญาณของซิกซี่ครับ ไม่ต้องวิเคราะห์กราฟเองครับ เขาจะมีสัญญาณให้แค่ทำตามลูกศรครับไปในทิศทางนั้นๆ ใครไม่มีความรู้เนี่ยผมไม่แนะนำนะครับ ลองไปศึกษาดูก่อนนะ นี่ครับวันนี้ หนึ่งร้อยเจ็ด ดอลลาร์ครับ ประมาณ สาม พันห้า ใครอยากศึกษาเนี่ย แอดเข้ากลุ่มผ่าน คิว อาร์ Code อันนี้ได้เลยครับ แล้วก็ทักบอกแอดมินได้เลยว่าดูมาจากคลิปนี้ ในกลุ่มก็จะมีโค้ชสอนตั้งแต่ไม่เป็นเลยครับ มีไลฟ์สดสอนด้วย เปิด account วันนี้รับสัญญาณหนึ่งนาทีฟรีด้วยครับ